ข้างในเนี้ยเสื้อผ้าเยอะมากผมคิดว่า
ใช่ มีอยู่แล้ว
น่าจะมีแต่ผมไม่เห็นนะตะแกะ
แต่ผมเจอแล้ว ผมเห็นแดงๆแล้ว น่ารักไหม
โอ้เหมือนเลยนะ
เหมือนไหม
เหมือนเลยนะ
เหมือนเลยนะ
เหมือนตรงไหนเนี่ย แต่มันก็ด่าพี่ไอ้เอาเงิน700ไปซื้อเนี่ย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
โอเคกดสีด้วย
โอเค จะสอบเสียจะเป็น10มา ไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับบังแจ๊ะนะครับ
สวัสดีครับ NRlife ครับผม
ไอช่องไม่ค่อยขึ้นก็ไม่ค่อยพูดด้วย พบกับ I am Getter อีกแล้วฮะวันนี้
ครับผม
เรามาอยู่ที่ประตูน้ำและคลิปนี้ครับ
ประตูน้ำ
ครับผม
นี่
เนี่ยแล้วดูการแต่งตัวผมเนี่ยมันยังไม่พร้อมสำหรับคลิปต่อๆไปที่ผมจะไปถ่ายเนี่ยดิ
ยังอีกเหรอเนี่ย
ยัง
ไม่ได้คอนเทนต์ซะแล้ว
<laughs> มันต้องเด็ดกว่านี้ดิถ้าคนแบบดูเก็ตเตอร์มันต้องเฮ้ยอันนี้มันเขาเรียกว่า beginner นะแล้ววันนี้ผมก็อยากให้พวกคุณเนี่ย
ครับ
ลองแต่งตัวให้ผมดูสิมันถึงมาปึงประตูน้ำแล้วเดี๋ยวผมให้ตังค์พวกคุณไปแล้วอันนี้คุณก็น่าจะชิ่งไปเลยมั้ง
คนละหมื่น
ตากล้องก็น่าจะวิ่งไปด้วย
โอ้ได้ชุดกันครบครันเลยเรา
ไปนัดไป
ไปวันนี้ได้ชุดแล้วเว้ย
ได้ทั้งกล้องได้ทั้งตังค์ครับวันนี้เดี๋ยวผมให้งบคุณไป700 บาทเดี๋ยวผมบีบให้ดีกว่าว่าวันนี้ผมอยากได้เล็บแบบนี้ไปถ่ายคลิปของพี่บังที่คุณเนี่ยมันต้องเท่ๆแบบนี้นี่
เอาจริงๆนะผมเดินผ่านมาแต่แกผมไม่เห็นเลยชุดนี้
นึกว่าจะตามใจพวกเราซะอีก
ให้ดู มันจะเป็นชุดหมาเรามาใส่ไง
เอ๊ะทำไมคุณรู้อ่ะ
มันจะมีแค่หัวนมไงเอาไปไหมวันนี้เดี๋ยวผมให้700
ไป
บาทเพราะว่าผมมีเท่านี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณให้ไปให้คุณช้อปปิ้งแล้วเอามาให้ผมใส่
เราคนละ300
อันนี้มืดปะเนี่ย
เดี๋ยวซื้อให้เกตเตอร์
แต่หน้าคุณเหมือนจะมืด
100เดียวพอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเหมือนได้ยินอะไรร้อยเดียว
อะไรอ่ะ เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราแบ่งกันหานะจะได้เร็วขึ้นโอเคผมรีบไปเดี๋ยวตลาดปิด
มันจะ
ได้รูปแล้ว
ได้แล้ว
แต่งานคือแบบเราต้องหาตรงไหนนี่แหละเดี๋ยวนะเราเริ่มจากเสื้อก่อนไหมไปเดินดูกันตรงไหนบ้าง
รองเท้าด้วยมั้ยเนี่ย
รองเท้าไม่ต้องมันบอกไม่ต้อง ตอนนี้เราก็เดินมาตรงนี้มันจะเป็นโซนที่ทะลุซอย21ได้ซึ่งตะแกะผมก็มาจากทางนี้แหละข้างในเนี้ยเสื้อผ้าเยอะมากผมคิดว่า
ใช่ มีอยู่แล้ว
น่าจะมีแต่ผมไม่เห็นนะตะแกะ
แต่ผมเจอแล้ว ผมเห็นแดงๆแล้ว น่ารักไหม
โอ้เหมือนเลยนะ
เหมือนไหม
เหมือนเลยนะ
เหมือนเลยนะ
เหมือนตรงไหนเนี่ย แต่มันก็ด่าพี่ไอ้เอาเงิน700ไปซื้อเนี่ย มีเสื้อแบบนี้ไหมครับ
มีแนวนี้ไหมครับ
ไม่มี คือความยากคือเราไม่รู้ว่าที่ตลาดนี้มีด้วยหรือเปล่า
เนี่ย
ทรงมันได้นะ
มัน ก็ส่ง Hiphop อยู่นะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะอะไร
อะไรเอาคุณมาไงเนี่ย
ผมเห็นแวบๆว่าเข้ามาไม่น่ามีเสื้อผู้ชาย
มันก็ match กับที่คุณหาในรูปนะ
เนี่ยมันบานๆ
ผมก็ไม่เสียงคุณหรอกแต่ผมเสียงคุณอย่างนะสไตล์กันที่ แล้วก็ได้
คุณรอใส่อย่างเดียว
เดี๋ยวผมรอใส่เนี่ยตะกี้เกือบจบแล้วนะคลิปคุณเกือบจบแล้วนะเกือบแล้วนะ
ใช่ เ
ผมซื้อปุ๊บคลิป
ชีวิตผมอะ
เหรอ
กือบจ่ายตังค์แล้วด้วย
จบละ
วิ่งมาทันเลยผมว่า
เดี๋ยวผมไปเดินเล่นกันนะ
ไป
ไปเลย
ไหนก็ไป
ไปเลย
ลดได้ไหมครับ มีเซลล์กว่านี้ไหมครับพี่
มึงไปซะ นัด
ผมช่วยพี่ผมช่วยเก็ตเตอร์ประหยัดเงินไง
เอาเลยเหรอหรือไปเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับมาไง
โอเคถ้าเราหาไม่เจอเดี๋ยวมาเอา
เผื่อเจอที่มันทุเรศกว่านี้
พี่บัง
เดี๋ยว Hiphop
Hiphop หมดเลยนะสีแดง
ติดตรงสีแดงอะ
มันมีเป็นเสื้อสีแดงไหมครับมีแต่สีดำเท่านั้นนี้
ได้อยู่
มันไง
เนี่ยมีลายเดียวใช่ไหมครับ200ได้ไหมครับ200ขอบคุณครับ
ตัวเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้พี่เขาลดให้เรานะพี่เขาใจดีมากเลย
ใช่ครับผม
นะร้านพี่เขาลดให้เรา50 บาทนะ
พี่ครับมันมีกางเกงตัวใหญ่ๆแบบอย่างนี้ไหมทรงแบบใหญ่ๆคล้ายๆเงี้ย
พี่
เฮ้ยแต่จริงๆเราจบได้แล้วนะ
ไอตัวนั้นอะ
พี่จำไอ้ร้านนั้นได้ไหม
สีดำมานะเอาเลยเหรอหรือไปเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับมาไง
โอเคถ้าเราหาไม่เจอเดี๋ยวมาเอากางเกงสีดำ
เหลือหมวกอีกอะ
เฮ้ยพี่บัง
ไหนเนี่ย
อะไรลายอ่ะ เฮ้ย
ได้เลย
ได้อยู่นะ
มีตัวใหญ่บานๆไหมครับแบบทรงนี้แต่ใหญ่ๆเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
Hiphop อยู่ เอา205จะด่า
<laughs> จะลดทำไมละ10 บาทมันดูไม่ค่อยบานเลยตัวนี้ไอตัวตะเกียบผมว่าโอเคสุดแล้วนะ
พี่ครับเอี้ยมเมื่อกี้ยังอยู่ไหมครับปิดแล้วใช่ไหม อ๋อเก็บแล้วเอาไม่เป็นไร
เรียบร้อย อดแล้วใช่ตอนนี้ทุกร้านเขาเริ่มปิดกันแล้วเพราะตอนนี้มัน5 โมงแล้วซึ่งทุกอย่างเราต้องรีบรีบแล้วอะตอนนี้เจออะไรเอาอันนั้นเลยนะ
ได้
เจออะไรที่ดูทรงแบบอย่างเงี้ยเอาเลยปั๊วแล้วก็รีบเลย
ใช่
ตัวเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยขาถึงจะสั้นไปหน่อยแต่ผมว่าได้อยู่ให้มันใส่เอวต่ำเอา
ได้อยู่เก็ตเติมขาสั้นเก็ตเติมขาสั้น
เท่าไหร่ครับอันนี้
เอาตัวเดียวเลย
เอาตัวเดียวครับตัวสีดำ
เท่าไหร่นะครับ104ได้ไหม
100ได้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> หน้าซอยอ่ะหน้าซอยอ่ะไปอยู่ข้างหน้าซอยอ่ะ
น่าสน ทุกคนครับ ระหว่างที่พี่บังเขากำลังวุ่นวายอยู่กับธุรกิจหมื่นล้านเราเจอร้านแว่นแล้วเรามาดูกันก่อนเลยฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเขาปิดแว่นขายไงครับพี่ เฮ้ยผมซื้อด้วยดีกว่าแต่เดี๋ยวผมเอาเงินเก็ตเตอร์ซื้อ ตาคมตาคมไม่แน่
เนี่ย
ไม่สาวตาคมนี่หรือจะเอาอย่างนี้ถ้าอันนี้ก็คือทรงเก็ตเตอร์เลย
อันนี้แหละอันนี้แหละ โอเคผมจ่ายของผมก่อนนะ
เอาเงินเก็ตเตอร์จ่ายทีเดียวดิ
ก็ใช่ไงเงินมันนี่แหละ
ได้แล้วคนละอัน
โอ้ โห ใส่มุกกินตาม
โอ้โหต้องเล่นนะตั้งนิดนึงตอนนี้ภารกิจเราก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไหมพี่เราได้อะไรบ้าง
ได้แว่นคนละอันได้เสื้อ
ได้เสื้อแล้ว
ได้กางเกง
กางเกงแล้ว
ได้แว่น
ได้แว่นแล้ว
ได้หมวกผ้าล่ะซื้อแว่นไปแล้วอะ
เอางี้เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปโผล่กันอีกทีเจอเก็ตเตอร์เลยดีกว่าไปยื่นเสื้อ
ใช่แล้วจะให้เก็ตแล้วเก็ตเตอร์มันน่าจะใส่ชุดนี้ในคลิปต่อไปด้วย
จริงปะเนี่ย
เจ๋ง
เดี๋ยวรอดูกันอาจจะใส่ในคลิปนี้เลยด้วยซ้ำอาจจะแบบไปออกมาให้ดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอโผล่ที่เก็ตเตอร์เลยดีกว่าครับผมอ่ะเก็ตเตอร์ อ่ะ
แว่น
ซื้อมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนี่
อันแรกเลยเหรอ
ใช่
เออนี่เซ็ต
ใช่
ไม่แล้วคุณช้อปปิ้งเหรอ
ไม่ได้ช็อป
มาผมเอามาจากรถ
เดี๋ยวนะสติ๊กเกอร์
อะไร
อันนี้ครบปะเนี่ย
ครบ
ครบ
อันนี้แว่น
ได้แว่นคุณไง
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยมีสไตล์นี่หว่า
เนี่ย
ใช่
เฮ้ยได้หมวกมาด้วย
อะไรอ่ะ นี่
เท่อะ
โอ้โหแค่นี้ก็กินขาดแล้วเดี๋ยวคุณจะใส่ไหมเนี่ยชุดพวกเนี้ย
ใส่เลยไปเปลี่ยนห้องน้ำเลย
เดี๋ยวผมใส่เลย
เดี๋ยวใส่ในคลิปคุณเลย
เดี๋ยวผมใส่เดินแบบเลยไปแล้วเหรอ
ให้วินตามไปถ่ายที่ห้องน้ำ ผมเหนื่อยคุณจะไปไหนก็ไป
คุณเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ตังอ่ะเหลืออะไรเหลือปะตัวละ100
เหลือ
แนว
ผมแบบใช้คุ้มแบบซื้อเท่าที่คุณบอกให้ซื้อ
ไม่ถึง7 ชิ้นหรอก
ขอลดราคาเกือบทุกร้านเลยนะ
โอ้ได้ทุกร้านเลยแหละ
ผมเหลือไหม
ตัวละ50ตัวละ100 30 บาทนั่งรถเมล์กลับบ้านไป
30 บาท
เหลือ 30 บาทเหรอไม่แต่ว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะตามจริงผมคิดว่าไม่เหลือนะก็คือคลิปเนี้ยตามจริงอะผมให้พวกคุณอะมาเดินเพราะว่าอยากเห็นความเป็นดีไซเนอร์ของพวกคุณเพราะว่าปกติผมแต่งตัวผมแต่งมาเองไง
ไม่มีใคร คุณจะให้พวกผมเป็นดีไซเนอร์คุณต้องไม่มีแบบให้พวกผม
เดี๋ยวคลิปหน้า
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมเนี่ยจะให้คุณเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ของแท้
กี่บาท
100
เลิกคุยปะให้พี่บังคุยกับเก็ตเตอร์ต่อ
เฮ้ยผมชอบนะถ้าเขาให้100อะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ผ้าขนหนูแน่เลยผืนหนึ่งรัดเอว
ผมมาเป็นพี่บังไอคลิปนั้นพี่จะบ้าเหรอ พี่จะบ้าเหรอพี่นัทจะบ้า
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้ย กินอะไรดีวันนี้
พี่จะบ้ามันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
คุณทำอะไรอยู่ คุณทำอะไรเนี่ย
พี่จะบ้าเอ้ย
อะไร
คุณจะรีบไปเปลี่ยนชุดปะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้วเดินแบบเลยอันนี้ต้องขอบคุณพวกคุณมากดีไซเนอร์พี่บังแจ๊กับดีไซเนอร์ NRlife
ครับ ผม ก็ต้องขอบคุณคุณมากเลย
ทำไมจ๊ะ
ผมได้แว่นมาอันหนึ่ง
ก็ได้แว่นอันหนึ่งที่จริงมันเหลือมากกว่านี้แหละ
อ๋อคุณไปซื้อกันเหรอ
ดูให้คุณปุ๊บมันรู้สึกอยากได้ไง
ใช่
อันเท่าไหร่
50 บาท
50
อันละ50 2 อัน
50 100
100ตามจริงต้องเหลือ130อ๋อนี่คือคุณแว่นคนละอัน
เออไปคนละอัน
ใช่
อ๋อคุณกะคือกะซื้อใหม่กัน2คนเลย
จริงๆคุณติดลบ20นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วินเขายังไม่ได้แว่นเลย
มีอีก20ไหม ไปซื้อ
เอาไปแล้ว ผมไม่มีใครปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
แต่ทุกคนเอาหมดตอนนี้
ก็คือจะเอาไปเอาซื้อแว่นเอ้ยเดี๋ยวไปดูไหมผมแต่งตัวออกมาแล้วเดี๋ยวไปคลิปพวกคุณด้วย
ใช่
ว่าจะเป็นยังไง
ใช่
เดี๋ยวผมเดินแบบให้ดูเลยว่าแถวๆนี้ไป
ใช่
เนี่ยไปครับผม
ฮะ
แม็กเป็น
ฟุบ
เน
เป็นไง่
ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชุดนะ
เป็นไร
เปลี่ยนสถานที่ด้วย
ลุกด้วย
<laughs> มันดูจะมืดๆยังไงชอบกล
ฝนตกไงตะกี้
แล้วเราก็แบบโยกมาเขาเรียกว่า
ใช่
ใช่
move มา
ใช่
move มาหน้าร้านพี่บังก็คือหน้าร้านอาฝันถีคลิปที่แล้ว
นี่
ใช่
คือร้านอาฝันถีที่ไหนแอม
ใช่
ไช
ไชน่า
ไชน่าทาวน์เยาวราช
น่าทาวน์ โอ้ยแสนวิวนะ
แสนนะครับ
แสนวิวนะคลิปนั้นคุณไปพูดไว้ไงในคลิปนั้นอะว่าถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
เยอะ ร้านเขาแบบว่าอยากขอบคุณ
อ๋อก็เลย
บอกว่า
มาให้
มากินให้มันหลายๆเมนูกว่านี้
คือร้านนี้มันเป็นสาขาใหญ่เดี๋ยวตามได้ที่ช่อง
ใช่
บังแจ๊ะ
บังแจ็คนี่
เอ
คลิปนี้ก็คือเราได้แล้วให้คุณสองคนทำภารกิจหาชุดสุดเท่ให้กับเก็ตเตอร์
อ่ะ ครับ เน
โอเค
่ เท่ไหมล่ะ
เนี่ยดู insert เมื่อกี้เป็นไง
แต่กล้องถ่ายไปขำไปคิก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 ตั้งแต่ตะกี้แล้ว
<laughs> ชุดที่อะไรเนี่ย
เท่อยู่
ก็คือเข้าใจแหละว่าตามจริงอะผมไม่ได้ไปซื้อเองมันก็จะเป็นแบบแนวแบบไอ้เหี้ยเสื้อมันได้ปะวะมันก็ไม่รู้ไง
อ่ะ ใช่
ว่ากางเกงได้ปะวะมันก็ไม่รู้ไงถ้าเราใส่เองอะมันอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
แต่พี่บางตอนเราไปซื้อเราดูตัวใหญ่มากเลยนะ
มันดูตัวใหญ่จริงๆผมเลยเลือกอะ
ว่ากูอ้วนนะเนี่ย
แต่พอ <laughs> คุณล่ำไง
ล่ำล่ำล่ำ
อ๋อเป็นคนล่ำ
คุณล่ำ
เป็นคนล่ำ
มันถอดแว่นสู้เลย
ถอดแว่นเลยพูดอ้วนไม่ได้ต้องบอกล่ำล่ำ
มึงว่ากูอ้วนเลย
ก็คือสไตล์นี้เป็นสไตล์แบบ Hiphop เอาเป็นว่าเป็น Hiphop
อ่า
แต่พอผมไปนึกไปนึกมาผมอย่าว่างั้นอย่างนี้นะฮะเหมือนอิสลามเลยแบบนี้เหมือนพี่ๆอิสลามเขาใส่กันแนวนี้ไหมฮะ
ตัวกางเกงอะ
โต๊บโต๊บเรียกโต๊บ
ใช่ไหมฮะโต๊บเหรอ
โต๊บเหรอ
ยาวเป็นโต๊บใช่
แนวโต๊บไหม
โต๊บ
ที่เดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูว่าถ้าผมแนวนี้พอไปได้ไหม
อ่า
เคยเห็นผมแนวนี้ไหมถ้าไม่เคยเห็นถ้าแบบว่าคลิปหน้าอยากให้มีอีกอยากเป็นแนวไหนแล้วให้พี่บังกับพี่นัทมาแบบดีไซเนอร์
ใช่ เอ้า อ๋อนึกว่าให้เราใส่เอาก่อนนะ
อ๋อ
คุณเอาไหมล่ะให้ผมเลือก
ไม่เอา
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 โอ้ยมันเท่นะถ้าผมเลือกอะ
คุณเก็บคอนเทนต์นั้นไว้
เอามาทำคลิปหน้าเหรอ
เอาไปทำเองคนเดียว
ไม่ใช่
เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แล้วดูกันว่า I am Getter คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ไปทำอะไรกันครับผมสำหรับวันนี้เรา3คน3ช่อง
ครับผม
ใช่
ใช่
ขอลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นไง
NRlifechanel กับบังแจ๊ครับผม
ครับบังแจ๊ครับ
NRlife เนี่ยคือยอดช่วงนี้ยอดไม่ค่อยดีเลยฮะ
บังแจ๊ครับบังแจ๊ครับ
ไม่ค่อยขึ้นนะ
โอ้ปิดแล้ว
แต่บังแจ๊ยังมียอดอยู่ใช่ไหม ก็ยัง
เงียบๆแล้วยิ่งนิ่งๆแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะช่วงนี้
ใช่
ช่วย
แต่มันไม่ค่อยได้เฮ้ยอย่าเพิ่ง
นิ่งมากเลย ใช่อย่าเพิ่ง <laughs> นิ่งมากเลย
<laughs> ช่วงนี้คุณก็อยาก50,000 60,000นะมันก็ต้องการของผม 10,000ก็ดีใจแล้วไง
ใช่ขอยอดซ้ำขึ้นหน่อยใช่ พออยากได้ของขวัญปีใหม่
ของกู 3,000 นะ
อะไรพี่
คุยด้วยได้ไหมอ่ะ
เอามาคุณเริ่มวง
สาวนิดนึงฮะกดแชร์ก็ได้กด sub ให้หน่อย
อ๋อช่วงนี้กำลังแย่
ลองดูถ้าไปดูพี่บังมาแล้วเห็นไอ้ส้มๆอ่ะช่องผมนะไอ้ส้มๆอ่ะ
อ๋อ กลมๆอ่ะ
เดี๋ยวงงกันไงว่าไอ้ส้มๆช่องอะไร
อ๋อ นึกว่าโลโก้เด้ง
ช่องผมนะ
โลโก้อะไรวะร้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ไงเดี๋ยวไปกด sub กันเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยเรา
โอเค
อันนี้ไป
ไปฮะ